ทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมเป็นครั้งแรก ที่สนามฝึกซ้อม บี จี ที ซี ที ทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงทำการฝึกซ้อม เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ที่จะพบกับทีมชาติสิงคโปร์และการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่มดีนัดที่ ห้า ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติศรีลังกา โดยการฝึกซ้อมครั้งนี้มีนักเตะทั้งหมด ยี่สิบสอง ราย โดยจูดสุนทรัพย์เบลได้เดินทางมาสมทบฝึกซ้อมกับทีมเป็นที่เรียบร้อย ขาดเพียงปรเมศอาจวิไลที่ติดภารกิจกับสโมสรต้นสังกัด โดยก่อนการฝึกซ้อมธีราทรบุญมาทันเปิดเผยว่า รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสกลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง เหมือนน้องใหม่ในแคมป์นี้ เพราะว่าหายไปนานจริงๆ ก็เป็นเกมที่ยากและกดดันพอสมควรในการคว้าสามแต้มจากศรีลังกา แต่การมารวมตัวในวันนี้ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน คือพาทีมชาติไทยคว้าสามแต้มจากศรีลังกาให้ได้ เชื่อมั่นในน้องๆและเพื่อนร่วมทีมทุกคน ที่เข้ามาในแคมป์นี้คิดว่าบรรลุเป้าหมายที่พวกเราตั้งใจไว้ ในการคว้าแต้มจากศรีลังกาในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ จะมีโปรแกรมในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายน โดยเริ่มต้นด้วยเกมอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์กับทีมชาติสิงคโปร์ทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ของโลกที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ต่อด้วยการบุกไปเยือนทีมชาติศรีลังกา ทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ของโลก ในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่มดีนัดที่ ห้า ที่สนามโคลัมโบเรสคอร์สสเตเดียม กรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกา ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาในประเทศไทย โดยทั้งสองนัดจะมีการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี YouTube บี จี Sport และแอปพลิเคชัน True Vision Now